คือเป็นห่วงในปี 65 ว่ากลัวว่าสถานการณ์น้ำจะวิกฤตเหมือนปี 54 ก็เลยมาดูที่เขื่อนเจ้าพระยาเพราะว่าเป็น center ของการระบายน้ำเข้าสู่กทมนนทบุรีแล้วก่อนเข้าสู่อ่าวไทยทั้งหมด ก็เลยมาดูปริมาณกราฟย้อนหลังแล้วก็ได้ข้อมูลจากท่านผอ.มาหลายส่วนด้วยกันที่ทำให้เรามองว่าปีนี้ก็อาจจะวิกฤตอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้าเราเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยสัก 3-4 เดือนเนี่ยก็น่าจะทำให้ผลกระทบมันน้อยลง คือเดิมทีจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เผอิญเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์เฉพาะหน้าก็เลยไปลงพื้นที่ที่บ้านบ่อโพ ที่ตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกก่อนที่โดนเขาเรียกว่าโดนบริเวณต้นน้ำบนภูเขาไหลทับหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านอยู่ตีนภูเขา ก็เลยไปดูสภาพแวดล้อมแล้วก็ไปช่วยเหลือเยียวยาในบางส่วนแล้วก็ไปช่วย ท่านนายอำเภอนครไทยแล้วก็ท่านนายกอบต.บ่อโพเนี่ยคิดในการแก้ไขปัญหาแล้วก็เสนองบประมาณในการที่จะแก้ไขปัญหาระยะยาวแล้วก็ สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือเป็นห่วงในปี 65 ว่ากลัวว่าสถานการณ์น้ำจะวิกฤตเหมือนปี 54 ก็เลยมาดูที่เขื่อนเจ้าพระยาเพราะว่าเป็น center ของการระบายน้ำเข้าสู่กทมนนทบุรีแล้วก่อนเข้าสู่อ่าวไทยทั้งหมด ก็เลยมาดูปริมาณกราฟย้อนหลังแล้วก็ได้ข้อมูลจากท่านผอ.มาหลายส่วนด้วยกันที่ทำให้เรามองว่าปีนี้ก็อาจจะวิกฤตอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้าเราเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยสัก 3-4 เดือนเนี่ย ก็น่าจะทำให้ผลกระทบมันน้อยลง แต่ครั้นที่จะไม่ให้มีผลกระทบเลยคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเส้นทางน้ำมันเป็นเส้นทางน้ำ ปกติก่อนออกอ่าวไทยไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทางแม่น้ำเจ้าพระยา ออกสู่อ่าวไทยหรือแม่น้ำท่าจีนหรือ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ผ่านไปยังอีกส่วนหนึ่ง แต่มันก็น้อยนะหลักๆก็คือผ่านแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะไม่ว่าจะเป็นปิงวังยมน่านหรือแม่น้ำแควน้อยบำรุงแดนที่รวมกันมาทั้งหมดอ่ะก็มาเส้นนี้เส้นเดียว ซึ่งณปัจจุบันถ้าตาม contour แล้วเนี่ยตามเขาเรียกว่าอะไรอะเทรนด์ กราฟเป็นฟังก์ชันเพิ่มแต่เพิ่งลดมาประมาณ 2-3 วันด้วยกัน ซึ่งต้องดูอีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะน่าจะรู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็ คิดว่าปีนี้ก็ถ้าเราควบคุมดีๆเนี่ยความเสียหายน่าจะน้อยลงนะฮะเพราะว่าเราจำเป็นต้องมาเพราะว่าก่อนที่ผมจะไปดูการระบายน้ำระหว่าง การระบายน้ำออกสู่ทะเลในส่วนของกทม แล้วก็ต้องอย่าลืมว่ากทมเนี่ยก็คือมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด นะเพราะว่ากทมจะมีปัญหาก็ช่วง ตั้งแต่ฤดูฝนต้นฤดูฝนตั้งแต่มิถุนาจนถึงประมาณ พฤศจิกานะฮะหลังพฤศจิกาก็จะเบาลงเพราะเข้าสู่หน้าหนาวเพราะฉะนั้นผู้ว่ากทมก็จะเหนื่อยช่วงประมาณ5เดือนก็จะไม่ได้นอนแต่ผู้ว่ากทม ก็พยายามแก้ปัญหาเท่าที่ทำได้แต่มันก็ต้องมีส่วนในส่วนของ factor ของการระบายน้ำแล้วก็การน้ำที่ตกเหนือเขื่อนน้ำทะเลหนุนสูงแล้วก็น้ำที่ตกนอกเขื่อนอีก นะฮะนี่ก็เป็น factor ที่เรา จำเป็นต้องได้ข้อมูลเพื่อเสนอแนะรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาระยะยาวเพียงแต่ว่าแก้ไขสั้นๆเนี่ยก็คงเสนอแนะได้บางส่วนนะว่าต้องเตรียมตัวยังไงต้องพร่องน้ำยังไงกทมต้องทำยังไง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้ข้อมูลมาแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมต้องได้ความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องภูมิประเทศในการ ต้องอย่าลืมว่าณปัจจุบันนี้คือร่องน้ำไม่ว่าจะเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนเจ้าพระยาหรือเขื่อนลำน้ำต่างๆแม่น้ำท่าจีนเป็นลำน้ำตามธรรมชาติซึ่งมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น ซึ่งมันมีโอกาสไหมที่ในอนาคตที่เราจะ สร้าง ลำน้ำโดยมนุษย์สร้างขึ้นเพื่อต้องการผันน้ำอีกส่วนหนึ่งออกสู่อ่าวไทยเพื่อเป็นการลดภาระ ที่เขื่อนเจ้าพระยาจะต้องรับน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพราะว่ายังไงก็ต้องวกมาที่เจ้าพระยาอยู่ดี ถ้าเราพร่องน้ำไปได้สักประมาณ 1,200 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้เนี่ย มันก็ลดภาระในช่วงวิกฤตได้เพราะว่าอย่างช่วงปี54เนี่ยเราวิกฤต ในส่วนของเขื่อนเจ้าพระยาตรงจุดเนี้ยนะฮะเขื่อนเจ้าพระยาบวกกับ น้ำปริมาณน้ำที่มาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยมารวมกันประมาณสัก 4,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งมันรับไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่ากทมเนี่ย จริงๆเนี่ยสองลำน้ำรวมกันเนี่ยก็ไม่เกิน 3,500 3,500 เนี่ยพี่น้องประชาชนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เดือดร้อนกันหมดแล้วเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงก็วันหนึ่งก็4ชั่วโมง5ชั่วโมงน้ำขึ้นประมาณเมตรครึ่ง2เมตรเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราในอนาคตมีโอกาสในการที่จะเสนอ หรือเป็นนโยบายพรรคในการที่จะเสนอขุดลำน้ำด้วยฝีมือมนุษย์เนี่ยในการพร่องน้ำออกสู่ทะเลเนี่ยก็จะเป็นการลดภาระในระยะยาวว่ามันสามารถทำได้ไหมต้องดูภูมิประเทศด้วย แล้วก็อีกแนวคิดหนึ่งคือแนวคิดในการสร้างเขื่อน กั้นน้ำทะเลกับน้ำจืด ซึ่งป้องกันน้ำก่อย แล้วก็ต้องไปดูในหลักวิศวกรรมอีกหลายด้านว่ามันสามารถทำได้ไหมนะอันนี้คือสิ่งที่ทางพรรคเนี่ยต้องคิดต่อไปแล้วในช่วงที่ รัฐบาลยังเหลือเวลาอยู่เนี่ยก็จะเสนอแนะไปแต่ถ้าเป็นรัฐบาลชุดหน้าก็คงเป็นนโยบายพรรคในการแก้ไขปัญหา เรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งในระยะยาว
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ปริบโปรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ